สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะ มา รดน้ำต้นไม้ยามสายๆนะคะ รดน้ำนะฝนไม่ตก ก็ขอให้ฝนตกเร็ววันนะวันสองวันนี้นะ นี่นะคะรดน้ำ ให้ปุ๋ย มะเขือนะคะที่หวังว่า เขาคงจะมาออกดอกอีกนะคะที่เนาะ นี่นะคะ ไป ไปต่อฝั่งรดน้ำฝั่งนี้ต่อนะคะที่ มะยมคนนิยม ต้นไม้เล็กๆนะที่แซมไว้ตรงนี้นะ ต้องให้ได้น้ำนะ แล้วก็จะ เดี๋ยวฝนตกป้าที่บ้านจะเอาไปลงนะขนุน ต้นมะขาม กำลังแตกใบนะมะขาม นี่นะเรารด จนกว่าฝนจะตก ไคร้ แก้วมังกรนะคะที่มัน รอดตายมานะแล้วเราก็รดน้ำไว้ หัวละพา กะเพรา ข้างบ้านนะ กะเพราต้นนี้เรากิน ทุกวัน แตกไอ้แก้วนะคะพี่ กะเพราเป็นยา เป็นยาชนิดหนึ่งนะพี่ งามมาก เราก็จะลดกว่าฝนจะตกนะ เราต่อสวนนี้นะคะ รอบบ้านแล้วนะคะตอนนี้เราจะมาสวน ต้นไม้เล็กๆมะม่วงนะคะ อันนี้ต้นใหญ่แล้วนะมะม่วง นี่ ต้นอันนี้มันเหี่ยวจังเลยไม่รู้มันเหี่ยวเพราะอะไรนะคะพี่ ให้น้ำสักหน่อย เหี่ยวมันเหี่ยวไป มาลดตั้งแต่ต้นอันนี้เลยเนาะ มะกรูดเลยนะ มะกรูดเลย มะกรูดนะคะมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแตงแตงโมไทโยโหยี่นะคะ ลดจนกว่าฝนจะตก นะ ลดจนกว่าฝนจะตก รดต้นน้ำน้ำ ต้นรางจืดนะรางจืด รางจืดงามมาก เราต้องหาอะไรนะรางจืด ต้องหาเสานะมาปักให้เขา รางจืด ได้เต็มที่แล้ว นี่ มะนาว อันนี้เราไม่รู้เป็นมะนาวอะไรนะคะสิ แต่รู้ว่า มีลูกเยอะมาก เราลดให้แบบนี้เลยนะ ให้เต็มน้ำเต็ม ปอดเลยนะ นี่มะม่วง ไอ้นี่มะม่วงสามฤดู มะม่วงสามฤดูนะคะ ไป มะยมคนนิยมนะสิ มะยมคนนิยม ไป อีก นี่ทองอุไรนะ ทองอุไรนะสิเรา ไปได้แค่นี้นะคะสายยางไปไม่ถึง ตะไคร้ขากลับรถตะไคร้นะคะ งามแล้วนะเรารดน้ำวันละนิดวันละหน่อย เขาก็มีกำลังใจแล้วน้ำตะไคร้ เรารดจนกว่าฝนจะตก คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่นะคะได้ทำ รดน้ำ ก็ชื่นใจแล้วป้าท้ายบ้านก็รดเช้าเย็นนะ บางทีก็ทำคลิปมั่งไม่ทำคลิปมั่งนะคะพี่ งามมากเลยกอนี้ นี่นะ ลดกว่า ฝนจะตกนะนี่ก็คือ พวงแสดนะคะของลุงป้านะ อันนี้เราเรามาที่หน้าลานองค์ปู่แล้วนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ร้านปู่นะคะจีนะรดน้ำ ฝั่งนี้นะคะฝั่งบ้านป้าอ้วนรดหมดแล้วนะคะเรารดหน้าร้านปู่นะคะคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะไปกดติดตามกดดูคลิปสวให้ด้วยนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ